สำหรับเจ้าถิ่นคลับบรูซกับโอกาสเข้ารอบต่อไปคือแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเกมวันนี้ได้เล่นในบ้านรับการมาเยือนของปอร์โต้ที่ผลงานช่วงหลังในรายการนี้ทำได้ดีขึ้นชนะมาสองเกมติดเรียกได้ว่าเร่งเครื่องมาแบบถูกจังหวะทำให้โอกาสเข้ารอบต่อไปเป็นอันดับที่สองของกลุ่มนั้นมีสูงมาก สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับบทวิเคราะห์บอลจากทีมงาน tdedstarsoccer และสำหรับวิเคราะห์บอลในวันนี้กับศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกลุ่ม บี ระหว่างคลับบรูซปะทะปอร์โต้ที่สนามยานเบเดลสตาดิโอนในเวลา ห้าทุ่มสี่สิบห้า ตามเวลาในประเทศไทย สำหรับสถิติการพบกันสี่นัดหลังคลับบรูซชนะหนึ่ง ปอร์โต้ชนะสองและเสมอกันหนึ่ง ส่วนด้านความเคลื่อนไหวก่อนเกมสำหรับเจ้าบ้านคลับบรูซทีมจ่าฝูงของกลุ่ม บี ผลงานห้านัดที่ผ่านมาชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งภายใต้การนำทัพของกุนซือคานโฮฟเคนหลังพาทีมบุกเสมอแซงกินลุปไปสองประตูต่อสองในเกมลีกล่าสุดมาสภาพทีมในเกมนี้ไม่สามารถใช้งานคามานโซวากองหน้าที่ยังติดโทษแบนรวมทั้งคินตันมาต้ากับมัดลิสที่ยังพักรักษาตัวกันอยู่ทั้งคู่ขณะที่แผนการจัดทัพคาดเตรียมมาในระบบ สี่ สาม สาม โดยผู้รักษาประตูวางซิโมงมิโยเล่ลงเฝ้าแนวรับใช้แดนนิสโอดอยแบรนดอนมิเคเล่แดนลิกโบยาต้าและบิยอนเมเยอร์ลงทำหน้าที่ส่วนแคสเปอร์นินเซนราฟาเอลออนเยดิก้าและอองวานาคองคอยประสานงานร่วมกันในแดนกลางและใช้อันเดียสคอปโอเซนเฟรันคุดกากับทาจรบูชาแนนเป็นสามประสานล่าตะข่ายในแดนหน้า ส่วนด้านความเคลื่อนไหวปอร์โต้ทีมอันดับสองของกลุ่มผลงานห้านัดที่ผ่านมาชนะสี่แพ้หนึ่งภายใต้การนำทัพของกุนซือเซอร์จิโอคอนไซเซาหลังพาทีมเปิดบ้านแพ้เบนฟิก้าไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งในเกมลีกล่าสุดส่วนสภาพทีมในเกมนี้ไม่สามารถใช้งานชูอัลมาริโอที่ยังติดโทษแบนรวมถึงเปเป้กองหลังที่ยังพักรักษาตัวอยู่ขณะที่การจัดทัพคาดเตรียมมาในระบบ สี่ สี่ สอง ผู้รักษาประตูวางดิโอโก้คอสตาลงเฝ้าแนวรับใช้เปเป้อากุยโนดาวิคาโมฟาบิโอคาโดโซกับไซดูซานูซี่ลงทำหน้าที่ส่วนโอตาวิโอมาเตอุสอูริเบสตีเฟนยุสตากุโยและกาเลโนคอยประสานงานร่วมกันในแดนกลางและให้เอวานินซอนกับเมดี้ตาเลมี่ลงยืนควงคู่ล่าตะข่ายร่วมกัน สำหรับทัศนะก่อนเกมด้านจ่าฝูงกลุ่ม บี คลับบรูซไม่แพ้ใครมาแล้วสี่เกมมีอยู่สิบแต้มจากการชนะสามเสมอหนึ่งหากเกมนี้เสมอก็จะลอยลำเข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่มทันทีเกมวันนี้ได้เล่นในบ้านรอรับการมาเยือนของปอร์โต้ที่ผลงานช่วงหลังในรายการนี้พวกเขาทำได้ดีชนะมาสองเกมติดมีอยู่หกแต้มหลังรองจ่าฝูงของกลุ่มและเพิ่งแพ้เป็นเกมแรกในรอบหกเกมหยุดสถิติชนะติดต่อกันเอาไว้ที่ห้าเกมโดยเกมนี้จ่าฝูงคลับบรูซนั้นเป็นฝ่ายได้เปรียบจากการลงเล่นในบ้านบ้างส่วนปอร์โต้เองก็เพิ่งเสียความมั่นใจจากการแพ้ในเกมบิ๊กแมตช์ของลีกโปรตุเกสจนต้องเสียตำแหน่งจ่าฝูงไปเชื่อว่าบทสรุปน่าจะเป็นหนังม้วนเดิมมากกว่าหรืออย่างน้อยคลับบรูซก็น่าจะไม่ถึงกับแพ้คาบ้านแม้ว่าราคาตลาดนั้นจะเปิดมาค่อนข้างแปลกที่เป็นฝ่ายปอร์โต้นั้นบุกมาต่อที่ราคาปอปอแต่ถึงอย่างนั้นยังคงมั่นใจในทีมคลับบรูซมากกว่าอยู่ดีมีโอกาสเฮรับทรัพย์มากกว่า สำหรับราคาบอลอย่างเป็นทางการ ปอร์โต้ต่อปอปอ ฟันธงคลับบรูซชนะ สองศูนย์ ความมั่นใจ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับบทวิเคราะห์บอลในวันนี้ก็ถ้าผิดพลาดหรือตกหล่นไปต้องขออภัยทุกท่านมาด้วย อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วย เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆได้ตลอดเวลานะครับ